มาจ้ะมาออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ ออกกำลังกายกันเลยนะคะเนาะ เมื่อจะมาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะไม่มีอุปกรณ์นะคะ ทำได้ทุกที่เลยนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะน้องลิลลี่หลับแล้วจ้ะเหลือแต่น้องลียาน้องลียาก็นั่งให้กำลังใจแม่อยู่ข้างๆจ้ะนั่งต่อเลโก้อยู่ข้างนะคะเนาะ ก็จะได้ยินเสียงน้องลียาอยู่นะจ๊ะเนาะมาจ้ะวอร์มร่างกายกันก่อน เบาๆ cardio cardio เบาๆสนุกสนุกไปด้วยกันนะคะเนาะไปจ้ะค่อยๆทำไปจ้ะตามจังหวะของตัวเองนะคะเนาะ ขยับร่างกายก็ถือว่าออกกำลังกายแล้วนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะทำไปด้วยกันนะคะท่าละยี่สิบครั้งนะคะเนาะยี่สิบครั้งขึ้นแล้วกันนะคะ นะคะเหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ นะคะ สลับไปมานะคะ
ว้าว
ทำวนไปค่ะ ถ้าไม่ยากแต่ทำต่อเนื่องก็ มีหอบอยู่จ้ะ แม่ลูกอ่อนนะคะยังลูกควบคู่กันไปจ้ะ
เอาไป
ทำวนไปจ้ะ น้องลิลลี่รับ พี่ลิยาก็ต่อเลโก้อยู่ข้างแม่กาวเลยจ้ะ นางให้กำลังใจ ท่าไม่ยากเลยนะคะเนาะ ทำวนไปจ้ะ คาร์ดิโอสนุกสนุกนะคะเนาะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำจ้ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ
แม่ตาตา